สวัสดีครับพี่น้อง ผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะครับ ขอทักทายพี่น้องและเอฟซีตลอดจนทุกท่านทุกคนครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้อยู่ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อครับพี่น้องเด้อ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งข้าวที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมานี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีสักเม็ดเลยครับ เป็นข้าวที่เพิ่นใส่ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยครับ พิกัดแปลงก็อยู่บ้านเลิงบากครับ ตำบลนาโพธิ์ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นของคุณพ่อสถิต จันทร์สิริ หมายเลขโทรศัพท์เพิ่นก็ 083 747 7640 ครับ เป็นเบอร์ติดต่อคุณพ่อเพิ่นโดยตรงครับ มื้อนี้คุณพ่อเพิ่นยากเด้อครับเด้อ เพิ่นคาสีข้าวเพิ่น เพิ่นบ่สะดวกพาไปเบิ่ง แล้วก็บ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นครับ เดี๋ยวเฮามาติดตามกันเลยครับ ว่าเป็นจั่งใด อ่ะ ไปกันเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาฮอดแปลงข้าวแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย่างเบิ่งครับ ว่าเพิ่นงามส่ำใด โอ้ เป็นตาออนซอนครับพี่น้อง ข้าวเพิ่นมีแต่ฮวงใหญ่ๆ มีแต่ฮวงใหญ่ๆงามๆเลยครับ เบิ่งติครับพี่น้อง พุ้นน่ะ เป็นตาออนซอนหลาย ได้ผลคักครับ ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยครับ เป็นตาออนซอนแฮงข้าวของคุณพ่อสถิตครับ นี่แหละครับพี่น้อง ผลดีของปุ๋ยหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยเด้อครับเด้อ ก็คือซอยประหยัดต้นทุนครับพี่น้องเนาะ ประหยัดต้นทุนได้หลายครับ เพราะว่าปุ๋ยเคมีนี่แพงหลายครับ กระสอบหนึ่งก็ต่ำๆนะครับ 700-800 ถึง 1,000 หรือ 1,000 กว่าก็มีครับ แต่ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์นี่ ราคาที่เฮ็ดนี่ ราคาที่ต่ำแฮงครับ ต้นทุนต่ำหลายครับพี่น้อง เพราะว่าปุ๋ยหมักจุลินทรีย์นี่เฮาสามารถเฮ็ดเองได้ครับพี่น้องครับ หมักจากเศษสิ่งเหลือใช้จากในครัวเรือนเฮาครับ เป็นต้นว่าพวกเฟืองเหลือจากงัวเฮากิน แล้วก็ใบตองกล้วย ใบไม้ ทุกอย่างเลยครับพี่น้อง ที่มันเหลือใช้จากครัวเรือนเฮาแล้วครับ เฮาสามารถนำมาใช้เฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดปุ๋ยหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณพ่อสถิตเพิ่นสาธิตแล้วก็เฮ็ดให้เบิ่งครับ พี่น้องจั่งจะเข้าใจครับ ว่าการวิธีการเฮ็ดนี่มีหยังแหน่ ส่วนผสม ปริมาณของจุลินทรีย์หน่อกล้วยครับ ที่ใช้ผสมกับวัสดุสิ่งเหลือใช้ของเฮานี่ใช้ในปริมาณเท่าใด เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาให้คุณพ่อสถิตเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องเฮาเบิ่งผลผลิตไปก่อนเนาะครับเนาะ ว่าน่ะ ฮวงข้าวเพิ่นเป็นตอซ้อนครับ มีแต่ฮวงใหญ่ๆ ฮวงยาวครับ ก็น่าจะได้น้ำหนักดีครับนี่ ปีหน้านี่เพิ่นจะบ่เอาเคมีสักเม็ดเลยครับ ใส่นาเพิ่น เพิ่นจะเฮ็ดปุ๋ยหมักนี่ให้ได้หลายที่สุดครับ ปีนี้เพิ่นใส่อยู่นี่ไร่หนึ่งเพิ่นใส่ 40 ถุง ถุงอาหารสัตว์เด้อครับพี่น้องเด้อ ปุ๋ยอาหารสัตว์ ถุงปุ๋ยอาหารสัตว์นี่นะครับ 40 ถุงเพิ่นใส่ จำนวนพื้นที่ที่เพิ่นทดลองนี่ 1 ไร่ครับ เดี๋ยวปีหน้านี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะลดลงมาอีก เพราะว่าปุ๋ยหมักเฮาจุลินทรีย์นี่บ่อนว่าจะใส่เพิ่มคืออย่างเคมีหรือว่าใส่เสมอโตครับพี่น้อง เมื่อดินเฮาดีแล้ว เฮาก็ลดลงมาครับ จาก 20 ลดลงมาเป็น 10 ปีต่อไปก็จะลด ลด ลด ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันบ่เฮ็ดให้ดินเสียคืออย่างเคมีครับ คันหากว่าเคมีเฮานี่ มีแต่จะเพิ่ม คันบ่เพิ่มก็คือใส่ส่ำเก่าครับ เคยใส่ส่ำใดก็คือใส่ส่ำนั้น จะมาลดคืออย่างปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ที่พ่อเพิ่นเฮ็ดมานี่ มันก็คือเฮ็ดให้ข้าวบ่งาม ก็บ่แม่นว่าปุ๋ยเคมีเพิ่นบ่ดีครับ ก็ดีคือกัน คันหากว่าบ่ดีนี่ ข้าวคือสิบ่งามแม่นบ่ครับพี่น้อง ปุ๋ยเคมีเพิ่นก็ดีคือกันครับ ข้อดีเพิ่นก็มี ดีแม่นหยัง ดีคือมันงามไวครับ มันเห็นผลทันตาทันใจครับ แต่ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์นี่จะบ่เป็นจั่งซั้นครับ จะค่อยๆครับพี่น้อง ค่อยให้ข้าวเฮานี่ ค่อยให้พืชผักเฮานี่ ค่อยงาม ค่อยเขียวขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็เขียวแบบเป็นธรรมชาติครับ บ่แม่นว่าเขียวเข้ม เขียวธรรมชาติคือเขียวบ่เข้ม เขียวจางๆครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ถึงกับจางแฮง แต่เขียวเข้มอยู่ แต่ว่าเข้มน้อยครับ แต่ให้เฮ็ดให้พืชที่เฮาใส่นี่ครับ มีความแข็งแรง แล้วก็ต้านทานโรคได้ดีครับ แต่มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องย่างเบิ่งข้าวเนาะครับเนาะ เบิ่งข้าวแล้วก็เบิ่งพืชที่เพิ่นใส่ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยครับ เพราะว่าอยู่ในนี้คุณพ่อเพิ่นเฮ็ดแบบอินทรีย์ทั้งหมดเลยครับ เพิ่นบ่ใส่เคมีแม้แต่นิด แม้แต่เม็ดเดียวเพิ่นก็บ่ใส่ เพิ่นบอกว่าจั่งซั้นครับ ก็แม่นความเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าผมพาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งนี่เนาะ เป็นต้นว่าพวกต้นฝรั่ง ต้นบักสีดาเพิ่นนี่นะครับ ก็มีพุทรา มีหมากทัน แล้วก็มีหมากพร้าว มีหมากนาวครับ นี่เห็นบ่ เพิ่นปลูกในวงบ่อนี่ครับ หมากนาวเพิ่นนี่ เพิ่นบ่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยครับ เพิ่นใช้ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยล้วนๆ เลยครับ เบิ่งติครับพี่น้องนี่ อยู่ในวงบ่อเพิ่นนี่ เห็นบ่ครับนี่ เอา สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ เอา คลิปนี้สมมาพาควรเนาะครับเนาะ ผมลุงสอนคนนอนนาขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ